สวัสดีหญิงเลยจ้า ขอบคุณหัวใจสีส้มราชบุรีหนาวไหมพอได้ค่ะเมื่อคืนกลับมาหนาวมากบ้านโป่งหนาวมากเมื่อคืนแม่กลับมานอนบ้านนะคะ ก็เมื่อคืนจะวันนี้มาจะมาถามความรู้สึกว่า ยุพราชม้าทองครั้งแรกเป็นไงบ้าง แม่ทารุณนี้เหมือนน้ำลาย เป็นยังไงบ้างคะ โอเคไหมคะเรื่องนี้ครั้งแรก พี่สีนวลม้าทองสนุกมาก กำลังใจหน้าจอขอบคุณค่ะคุณจะเป็นโดยรวมแล้วสนุกไหมคะ โดยรวมแล้วมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เจ้าภาพน่าจะเป็นตัวเลือกอีกเรื่องหนึ่งไหม สนุกสนุกสนุก ดีค่ะสนุกค่ะ สุดยอดมากค่ะ <laughs> เราว่ามันน่าจะเป็นอีกเรื่องไหมที่เจ้าภาพจะต้อง เป็นตัวเลือกอีกเรื่องหนึ่งไหม ดูจนจบเลยใช่เมื่อคืนเที่ยงคืนคนดูในไลฟ์ยังอยู่ 8,000 เลยค่ะสวัสดีคุณลาตรีนะคะสวัสดี500คนค่ะ สนุกดีค่ะ ยายปางสนุกค่ะ วันนี้เจ้าภาพหลวงพ่อขอเรื่องสุดขอบฟ้าตามหารัก ไว้นะคะ ดูจนจบเลย <laughs> เดี๋ยวน่าจะมีครั้งต่อไปยิวน่ารักมากค่ะนะยิวน่ารักเมื่อก่อนนะถ้าเล่นเรื่องเนี้ยมอสจะเป็นตัวน้องยิวอะค่ะ สมัยก่อนมอสยังไว้โกมอสก็จะออกไปแล้ววันไหนนะถ้าเล่นแล้วไม่ให้มอสเป็นลูกม้านะมอสร้องไห้มากมาย เมื่อก่อนมอสจะเป็นตัวนี้นะคะ น้องนุ่นดีขึ้นอย่างน่าจะดีขึ้นนะคะสวัสดีย่าเอจ้า ยิวน่ารักนะคะ ทำไมหน้าใสจังแหมไม่ยากใช้แอปค่ะแอป ของโทรศัพท์เนี่ยค่ะ ยังนึกว่าจะได้ดู <coughs> มันคือน้องยิวน่ารักใช่ค่ะเป็นม้านะเมื่อก่อนมอสก็จะตัวเท่าเนี้ย ยิวน่ารักน่า <laughs> เด็กอ่ะมันจะทำอะไรด้วยความที่ไร้เดียงสาเนี่ยหัวม้าอันเก่ายังอยู่เลยไหมคะแต่เมื่อก่อนจะใช้หัวม้าอันนี้ นะคะ เห็นไหมที่อยู่ข้างหลังแม่เนี่ยเมื่อก่อนจะใช้อันนี้ อืม อืม